เอ้ย รออะไรอยู่เหรอ วีแชทก็ไม่ส่งมาแล้วเขาจะมารับได้ยังไงอะ ไม่ได้หอมเหมือนดอกไม้ ไม่ได้สูงเหมือนต้นไม้ ฉันเป็นแค่ต้นหญ้าเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจ ยุ้ย นายมาได้ไงอะ
มารับเธอไง
อืมอืมคนเยอะมากเลยนะ รถน่าจะใกล้มาแล้ว มาแล้ว
ไปกันเถอะ
อุ๊ยอ๊ะ
อ๋อเฮ้ยอย่าเบียดเด้อ
ขึ้นมาข้างหน้าฉันเถอะ
เฮ้ย อ๋ออ๋อนายนั่งเถอะ
เธอนั่งเถอะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปนั่งตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวฉันไปเอง
ชักช้านักมาเลยที่รักนั่งเลย
งั้นฉันนั่งเองแล้วกัน
ผู้หญิงข้างหลังก็โผล่มาอยากตายไง โอ้โห คนขับติดคุกนั่งให้ดีปิดกระจก ปิดไม่ได้
เดี๋ยวฉันปิดให้
เออเออคือนายนาย ใส่รองเท้าผิดเนี่ย อืม
อ๋อ
อืม เออฉันเดี๋ยวฉันช่วยนายดีกว่า
เออฉัน เดี๋ยวเออเดี๋ยวฉันทำเองดีกว่า
ฮะ
ขอโทษนะ
ว่าไง
ฉันอยากถามนายอย่างหนึ่ง
พูดมา
ฉันตกลงเป็นแฟนกับซือถูมั่วแล้ว
อ๋อ ก็เลยอยากมาอวดฉันหรือไง
หลังจากคบกันจริงจังแล้วกินข้าวด้วยกันครั้งแรกเตรียมตัวยังไง
เฮ้ย นายถามฉันเหรอฮะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนฉันคงบอกนายว่าไปดินเนอร์สุดโรแมนติกภายใต้แสงเทียนหั่นสเต็กเนื้อผลัดกันป้อนจะบอกให้นะตอนนี้ฉันเข้าใจธาตุแท้ผู้หญิงหมดแล้วถ้านายยิ่งใส่ใจเธอเธอก็จะยิ่งรู้สึกว่าความรู้สึกที่นายมีให้เธอมันไม่ยั่งยืน
ฉันเข้าใจแล้ว แล้วเจอกัน
ฮะ อ่ะ เฮ้ยจริงจริง น่าโมโหจริงๆ
ซือถูมั่ว
มีอะไรเหรอ
คืนนี้พวกเราไปกินสเต็กเนื้อกันเถอะ
ฮะ ฉันกำลังจะอาบน้ำแล้ว ฉันว่ากินที่บ้านนี่แหละ พรุ่งนี้ฉันต้องตื่นเช้า
พรุ่งนี้หยุดไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้ฉันต้องไปที่กองถ่ายอะ
อืม งั้นเรียก เดลิเวอรี่ นะ
โอเค